ใครจะเชื่อว่าหมาจรจัดนอนซมประจำวัด ตัวนี้คือวิญญาณผู้พิทักษ์เก่าแก่ ทอง สุนัขไทยหลังอานผสมตัวใหญ่ สีทอง มีรอยแผลเป็นที่หาง มันมักจะนอนหลับนิ่งอยู่ที่หน้าพระอุโบสถเก่าแก่ ผู้คนมองข้ามคิดว่าเป็นเพียงหมาจรจัดธรรมดาที่ไม่มีพิษสงอะไร แต่แล้วในคืนเดือนมืด แสงประหลาดสีดำทะมึนได้พุ่งเข้าหาวัตถุโบราณล้ำค่าที่ประดิษฐานในโบสถ์ ทองที่นอนอยู่ลืมตาโพลงขึ้นทันที ขนตั้งชัน เสียงคำรามต่ำๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ดวงตาของมันแปลเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองรองสว่างจ้า ร่างกายใหญ่โตพลันขยายขึ้นเล็กน้อย ดูน่าเกรงขามกว่าเดิมหลายเท่า มันไม่ใช่ทองตัวเดิมที่ทุกคนคุ้นตา แต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์วัดโบราณที่เฝ้าคุ้มครองสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มานานนับศตวรรษ เพียงแค่คำรามครั้งเดียว พลังงานมืดก็สลายหายไป ทองกลับมานอนซมเหมือนเดิม ผู้คนไม่เคยรู้เลยว่า สุนัขจรจัดตัวนี้คือวิญญาณบรรพบุรุษที่ซ่อนกายอยู่กำลังปกป้องวัดจากภัยร้ายที่มองไม่เห็น ช่างน่าซาบซึ้งใจในภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของมันจริงๆ